หย่อย
กำลังขึ้นบ้านใหญ่ เจอคุณเชน
อ้าว โถเอ้ยแล้วลงมาแล้ว คุณเจนจุกบ้านใหญ่เหรอบ้านใหญ่มีเฟืองแดงนะ ไม่หย่อยมันตีของตกเปล่าวะ ผีมันไปกระทืบข้างบนเว้ยเครื่องกู กูว่าเดี๋ยวกูจะเจอหย่อย
ผมโดนดึงจากตู้ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
โดนไหม
อ้าว อยู่กับกู มันน่าจะกั้นหน้าต่างอะโดยปกติของหย่อยน่าจะต้องใส่มา
จับคนจะตัน ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เอ้ยเอ้ยมันไปแล้ว เอามาหากูนี่หว่า ล้มไอสัตว์เอ้ยนี่ก็คิดอยู่ว่ามันต้องกั้นหน้าต่างอยู่แล้ว ไม่น่า จับคนจะตัน ว้าวเครื่องข้างบนเสร็จในที่สุด มันเลื่อยรออยู่ข้างล่างมันก็ไอ้นี่ประตู
ลงไม่ได้
มันอยู่ข้างล่างโอเคเห็นแล้ว คุณเชนมันไปทางคุณ
ตามคุณเชน
ไม่ทันนะคุณเชนน่าจะโดนฟาดหลังแอน เฮ้ยตายยากสวย
ก็ตายยากนะ
สวยเกิน ตรงนี้แม่งมีสองเครื่องติดนะเว้ยไอ้ตรง
หลังบ้านใช่ไหมกับเครื่องหนึ่งที่โดนเชน
เออใช่เลยใช่เลย
แล้วก็หน้าบ้านอีกสามเครื่องติดเลยแหละ
ฮิวไหมไม่ฮิวฮิวไหม ต้องฮิวไหมอ่ะ
กูต้องฉีกขึ้นไปเล่นข้างบนให้ได้อะ
ฮิว เอาอะไรมา
เซตผีปล่อยนอน
โอเค
วิ่งรอ
เอาปะ เอาเว้ย ตายไปแล้ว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  เฟิงกำลังไปช่วย ขึ้นไปแล้วอ่ะ เฮ้ยตรงนั้นมีเสาเต็มเลยอ่ะ ข้างหลังบ้านตรงนู้นก็มีเสาอ่ะ อ๋อคุณเชนโดนแขวนอยู่แต่หน้าบ้านนะ หน้าบ้านก็มีเสาอ่ะ
มันล็อกมันเดินแบบไม่อันนี้เลยอะไม่ติดเลย
บ้านใหญ่เสามันเยอะเว้ย เยอะมากอ่ะ รอบบ้านอ่ะ เอ๊ะ มันไปขอบแมปหาเฟิงเหรอหาคุณเชน
เปิงมาช่วย
โอ้แล้วจะได้เอาไหมเอาออกไหมอะเครื่องนั้นอะ คุณเชนเนเตอร์เขาวนจนตึง ดูสเต็ปเขาหน่อยดิ จะอ้อมกลับไปซ้ำเครื่องหน่อยดีกว่า อ้อมดีๆ เดี๋ยวเดินมั่วแล้วมันเลื่อยมา มันฟาด คุณเชนตายไปแล้ว คุณเชนได้ตายจ้ะ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย กูไม่น่าทำ กูจะเอาวิ่งเร็ว แต่กูได้ล้มตึง ล้มยังกะหมา แต่ได้เนาะเครื่องนั้นอะ
กูต่อไปแล้วไม่ระเบิดเติมแล้ว
กูว่ามันไปเว้ย มันรู้ว่าเราห่วงเครื่องนั้นกัน <laughs> โอเคค่ะ ไม่หิวเหรอ หิวนานา ขอบคุณค่ะ มันเอากูตาย ไอ้นี่มันเน้นทีละคนเว้ย ถ้าเครื่องนั้นเสร็จก็โชคดีไปอะเฮ้ยมันเดินเลยเหรอ ห้องตันในวิชอเขาไอ้เหี้ย
เสร็จแล้วนะเครื่องมึง
โอเค สวย ไอ้เหี้ยไอ้พับเร็วเกินกู แย่ดิอย่างเงี้ย โหไม่ทันแล้วอ่ะ ถ้าโดดไม่เร็วไม่ทันไอ้เหี้ย อุ้ยทันเว้ย สัตว์ เชี่ย อู้มึงมันหายไปไหนไม่รู้ มันหายไปไหนไม่รู้
มาทางพวกกูไง
โอเค
ปีกระทืบเครื่องใช่ปะ
อืมกระทืบเครื่องใช่แล้วก็เดินไปทางมึงอ่ะเครื่องเครื่องเห็นเตอป่าวะ
เปิงไม่ทันแล้วอ่ะเรามาถึงกันแล้วเราต้องดึงเลื่อยยาวอ่ะ
ยาวเลยส่วนมากนะไม่น่าจะใส่มาแล้วหย่อยเลื่อยสั้นอุบาท
วนอยู่เครื่องนู้นอยู่ห่วง
เออมึงมึงย่อๆไว้ก่อนได้ปะกูปั่นเครื่องไอ้นี่อยู่กระบองเพชรมีประตูตรงนี้เฟิงจะเปิดใช่ไหม
น่าจะไปประตูบ้านก่อน
มันมาแถวกระบองเพชรเว้ยมาหากูมึงมาเลยเฟิงเปิดประตูนี้อยู่มันน่าจะเอากูตาย
ไปประตูมึงก่อน เออ กูเปิดประตูนี้รอด้วย
โอเคได้หมด
วิ่งมานี่
โอเคกูไม่รอดแล้วล่ะไม่รอดยังไงกูไม่น่าจะฉีกสวยตันได้ดีไม่ไม้แหกก็พอละเฮ้ยเฮ้ยมันไปทางเฟิงอ่ะเชี่ยละกูไปทางมึงเฟิงเปิดได้ปะวะโอ้โหเอ้ย
เปิดเสร็จพอดี
เศร้าวะไอชอเอาไงดีวะเฟิงมันเล่นดีด้วยอะแต่ถ้ามันเฝ้าก็ชิบหายอะ
กูมีลุกเองกูต้องเข้า
เอองั้นกูเปิดไปเลยนะอันนี้เอาเปิดแล้วป่ะโอเคโอเคไปเออถ้าถ้ามัน
เปิดแล้ว <laughs> เปล่าปะ
มันเดินมาทางเนี้ยกูลากก่อนอะมันเห็นมึงวะอย่างนั้นเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปว้ามันกลัวโดนตันวะ
ทันไหม
ไอ้พี่ชอจะมาช่วยได้ป่าวะ
มึงล่อไว้ก่อนก่อนมึงล่อไว้ก่อนมึงล่อไว้ก่อน
เดี๋ยวกูล่อออกห่างไปก่อนนะ
กูคานด้วยกูคานโคบด้วย
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวกูล่อห่างก่อนนะเฟิงใจเย็นนะเว้ยเพื่อนกูลุกได้
ไปประตูนู้นเลยมึงอะมันกลับมาแล้ว
มึงกับเฟิงออกได้ปะ
ออกได้ออกได้มึงไปประตูนู้นเลย
โอเคโอเคกูมาประตูนี้แล้วโอเคสวย
ไหลไปดึง
<laughs> ไหลไปดึง <laughs> โอเคดีนะมันไม่แบบท้อแล้ว
หนีออกจากเกมด้วยดื้อด้านคืออะไร
ดีมันไม่ท้อแล้วปล่อยตายไปก่อนอะเฟิงถือว่ามันสู้นะเอาจริงแบบบางทีอาจจะไม่รู้ว่าแบบ
เขาคง